ไม่อยากพลาดคู่บอลดีๆเข้าสู่แบบ วี ไอ พี ขั้นสุด อย่าลืม แอดไลน์ แอส ไอ แอล เอ็น ดับเบิลยู แปดแปดแปด คู่บอลที่เข้าสูตรนี้เป็นเพียงเฉพาะครึ่งแรกเท่านั้น สวัสดีครับ วันนี้เราก็นำไฮไลท์คู่บอลดีๆนะครับมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ ประจำวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับ จะมีคู่ไหนกันบ้างเราไปดูกันเลยครับ คู่แรกนะครับ เตนาน่านะครับเจอกับเซเรียซีนะครับ โดยสกอร์นะครับอยู่ที่ สามต่อศูนย์ เตนาน่านะครับนำประตูไปได้ครับ โดยลูกแรกนะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ สิบเจ็ด ครับ ลูกที่สองนะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ ยี่สิบสี่ ครับ และลูกที่สามนะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ สามสิบแปด ครับ คู่ต่อมานะครับคู่ที่สองอินเตอร์มิลานนะครับเจอกับซานซูโอโลนะครับ โดยสกอร์นะครับอยู่ที่ ศูนย์ต่อหนึ่ง ซานซูโอโลนะครับนำประตูไปได้ โดยลูกนะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ สิบ ครับผม คู่ที่สามนะครับบาเยิร์นนะครับเจอกับปารีสเซงต์แชร์แมงนะครับ โดยสกอร์นะครับอยู่ที่ หนึ่งต่อสอง ครับปารีสเซงต์แชร์แมงนะครับนำประตูไปได้ครับ โดยสองลูกแรกนะครับเป็นของปารีสเซงต์แชร์แมงนะครับ โดยเข้าประตูไปในนาทีที่สามครับ และเข้าประตูไปในนาทีที่ ยี่สิบแปด ครับ และของบาเยิร์นนะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ สามสิบเจ็ด ครับ คู่ต่อมาครับคู่ที่สี่แมนซิตี้นะครับเจอกับดอร์ทมุนด์นะครับ โดยสกอร์นะครับอยู่ที่ หนึ่งต่อศูนย์ แมนซิตี้นำประตูไปได้ครับ โดยลูกนะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ สิบเก้า ครับ คู่สุดท้ายนะครับ เอส อี โอ นะครับเจอกับ ซี อาร์ บี ครับ โดยสกอร์นะครับอยู่ที่ ศูนย์ต่อหนึ่ง ซี อาร์ บี นำประตูไปได้ครับ โดยลูกนะครับเข้าประตูไปในนาทีที่ สิบสาม ครับ อย่างเช่นเคยนะครับ โดยสมัครตอนนี้นะครับจาก แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ถ้าสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ แอดไลน์ แอส ไอ แอล เอ็น ดับเบิลยู แปดแปดแปด ครับ ยังมีคู่บอลดีๆรออีกเพียบเลยครับ และตอนนี้นะครับช่องทางของเรานะครับก็มีเว็บไซต์และ YouTube Facebook Fanpage นะครับ อย่าลืมมาติดตามนะครับ และถ้าสนใจสมัครก็อย่าลืม แอดไลน์ แอส ไอ แอล เอ็น ดับเบิลยู แปดแปดแปด ยังมีคู่บอลดีๆนะครับที่รออีกเพียบเลยครับ